สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo ก็พา ท่านผู้ชมมาดูลูกเป็ด ป๊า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  อันนี้ก็เพิ่งออกได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ หน้าตาก็แบบนี้ บางตัวก็เพิ่งออกนะคะ ขนฟูน่ารักมากเลย ก็เป็ดเป็นเป็ดสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ ก็คือมีความน่ารัก หน้าตาก็จะไม่เหมือนเป็ดไทยนะคะ โอ้ยไซส์ขนใหญ่เลย กำลังซุกซนน่าดู ส่วนพ่อเป็ดของเขาก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ก็เป็นอาหาร ที่ไว้กินนี่ พ่อเป็ดเขาก็เล่นน้ำรออยู่ข้างนอก เวลามีลูกเราก็ต้องแยกพ่อเป็ดแม่เป็ดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นพ่อเป็ดก็จะจิกลูกเป็ด ก็เป็นความน่ารักของลูกเป็ดนะคะ หน้าตาแปลกๆ เสียงพ่อเขาก็ร้องใหญ่ เป็ดสายพันธุ์นี้นี่ข้อดีก็คือจะร้องไม่ดังนะคะ จะแคบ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 อยู่แค่นี้ ส่วนลูกเขาก็จะหน้าตาลายๆนะคะ ตลกตลก แต่ก็น่ารักดีค่ะ ส่วนแม่เขาก็ร้องเสียงแบบนี้นะคะ เล็กๆ แงบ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  อันนี้ก็กินข้าวปลายต้มนะคะ อุ้ยไซส์ใหญ่เลยเอ้ย กลัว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 วิ่งหนีเลย ไปละ กินข้าวเร็ว อันนี้ก็เป็นพ่อของเขานะคะว่ายน้ำ